ช้อนโต๊ะ ว้าว สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับยำรวมมิตร อี พี สามค่ะ เนื่องจากเราเพิ่งทำครั้งแรกน้องๆก็ยินดีกันมากๆเลยใช่ไหมคะ ที่แปลกแหวกแนวนะคะ พี่พาคิดออกแล้วว่าจะเอายังไงดีหนึ่งเลยไม่เลือกกาวค่ะ กาวพี่พาจะใช้กาวน้ำใสเริ่มต้น คลิปต่อไปใช้กาวน้ำขุ่น คลิปต่อไปใช้กาวน้ำใสสลับไปแบบนี้ค่ะ ส่วนของจะเอาทั้งหมดห้าค่ะ ส่วนสีนะคะ นี่สี จะ จับฉลากค่ะ จะหลับตาจับว่าจะเอาสีไหนในวันนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเขียนตึ๊ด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 ลงมาเลย พี่พาอยากให้น้องเขียนชื่อเพื่อที่จะได้มาแปะชื่อให้ไง ชื่อสูตรแบบขำๆ แล้วก็ชื่อตัวเองแบบจริงๆ นึกออกปะ อ่า แล้วก็ส่วนผสมสักสิบอย่าง ทุกคนควรจะเขียนสิบอย่างอย่างเช่น ชื่อพาค่ะ สูตร มหัศจรรย์พันลึก อ่า สงครามโลกครั้งที่สองอะไรเงี้ยก็ได้แก แล้วก็หนึ่งอ่า อย่างนี้เลย ผงหิมะ ผงไอติม เจลาติน น้ำมันพืชวันนี้วันนี้มีน้ำมันพืช บราบราบรา เกลือแร่นู่นนี่นั่น แล้วพี่พาก็จะรู้สึกแปลกใหม่แล้วอยากจะทำนึกออกไหมอลิสมาอีกแล้วอลิสมาอีกแล้ว คิดได้แล้วอลิสก็มาทำไมอ่ะอ้อนแม่ทำไม บอกก่อนว่าอ้อนแม่ทำไมฮะ ฮะ อยากจะมาโชว์ตัวทำไม อยากจะให้ทุกคนดูว่าตัวเองลายสวยมาก ดู อ่า นี่ American Shorthair นะ นั่งลง นั่งลง อลิสต้องนั่งลง นั่งสิอ่ะ แม่ให้นั่ง อ่ะนั่ง อ่ะนั่งอยู่นี่ก็ได้แม่ให้อยู่ โอเคปะแม่ให้อยู่ อ้อนกันค่ะ เดี๋ยวนี้อ้อนกัน ไม่รู้ไปอยู่ไหนมาเนี่ย เพิ่งมาตั้งแต่เช้าแหละ ตอนนี้บ่ายโมงนะ Papapha อัดตอนบ่ายแล้วก็ออกตอนเย็นเลยนะคะ โอเค วันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรบ้างนั้น ตามมาดูกันเลยค่ะ อลิสอยู่นี่แหละอลิสไม่ต้องไปหรอก สวัสดีค่ะพี่พา หนูชื่อน้ำขิงนะคะ เอ๊ะ เหมือนจะน้ำขิงคนเดิมหรือเปล่า คนเดิมพี่พาก็เอานะ ขิงไหนก็เอาหมดค่ะ ถ้าพี่พาแบบถูกใจสิ่งนั้นนะคะ วันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสลามชื่อสูตรว่าน้ำมันพืชอันฟูฟองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูอุปกรณ์ที่หนึ่งกันเลยค่ะขาดไม่ได้ค่ะ อุปกรณ์ที่หนึ่งวันนี้เราใช้น้ำมันพืชค่ะ ตาหยกนะคะ ต้องมาแล้วค่ะ น้ำมันพืชต้องมาแล้วค่ะ อลิสบอกอะไรเหรอ มาค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่สองกันบ้างนะคะ น้องไม่ได้เขียนชื่อนะคะ อุปกรณ์ที่สองของเราวันนี้ก็คือผงหิมะนั่นเองไหนดูซิผงหิมะกับน้ำมันพืชแก มันเด็ด เดี๋ยวยังไงคอยดูกัน คอยดูกัน สามนะคะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อน้ำค่ะ ลิลินชื่อใหม่ของหนูค่ะ ลิลินโอ้ยได้นะคะวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อว่าแตงโมค่ะอุปกรณ์ที่สามของเราวันนี้ก็คือใส่เม็ดแตงโมค่ะถ้ามีนะคะถ้าไม่มีน้องอนุโลมให้เป็นลูกปัดได้ค่ะพี่พักเกือบจะไปซื้อแตงโมแล้วก็มาถุยเม็ดแล้วก็เอามาอัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะคะดีที่ที่คิดทันนะคะว่าโอเคค่ะน้องยังมีตัวเลือกให้ Papapha ถ้าไม่มีก็สงสัยต้องทำแบบนั้นนะคะ โอเคอุปกรณ์ที่สี่นะคะวันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าพาวชีสค่ะ or อะไรคือพาวชีสค่ะ you know you understand นะคะอุปกรณ์ที่สี่ของเราคือโฟมนั่นเองวันนี้ใช้โฟมล้างหน้านะคะโฟมน้องไม่ได้กำหนดเนาะ อุปกรณ์ที่ห้านะคะสุดท้ายแล้วค่ะสูตรทำสไลม์ของหนูชื่อว่าสไลม์นุ่มฟูนะคะโอเคอุปกรณ์ที่ห้าของเราคือกลิ่นวานิลาก็มาแก น้ำมันพืชกลิ่นวานิลา แล้วก็ทุกอย่างบลาบลาบลาผงหิมะนะต่างวันนะกันแต่ว่ามารวมอยู่ที่นี่แล้วนะคะสุดท้ายและไม่ท้ายสุดนั่นก็คือกาวน้ำใสค่ะโอเคเราแนะนำไปแล้วสีค่ะสีเดี๋ยวพี่พายจะหลับตาเลือกนะคะวันนี้เราจะได้สีอะไรนะคะแทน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 อันไหนอันไหนอันนี้เหรออันนี้อันนี้อันนี้อันไหนอันนี้ สีอะไรคะได้สีฟ้า เชื่อไหมว่าสีฟ้าคนคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วเยอะมากว่าอยากให้ใส่สีฟ้าสีฟ้าก็มาแก โอเคถ้ายังไงพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อ่าลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะคะลืมบอกทุกๆคนไปค่ะว่าให้เขียนว่าอย่างเช่นน้องเขียนว่าน้ำมันพืชก็เขียนเลยว่าสี่ช้อนโต๊ะอุปกรณ์ที่หนึ่งน้ำมันพืชสี่ช้อนโต๊ะไม่ต้องมีวิธีทำด้านล่างให้ก็ได้นะคะอันนี้เอาฮาก็บอกแล้วนี่สี่ช้อนโต๊ะนะหนึ่ง สอง สาม สี่รับรองสลามของเราวันนี้ต้องมันสุดๆแน่นอนค่ะ มันแน่นอนแล้วใส่ของน้องไปก่อนนะเราค่อยใส่กาวที่หลัง สองผงหิมะน้องก็บอกว่าตามใจพี่พานะคะผงหิมะกับน้ำมันพืชแกมันจะเป็นยังไงขอใส่หนึ่งช้อนชาค่ะว้าว นี่ค่ะขอใส่เท่านี้นะคะ <laughs> มันจะแบบบวมไหมทุกคนว่าไหนขอนิดนึง บวมขึ้นไหมอะ ว้ายอันที่สี่นะคะใส่ลูกปัดสีดำลงไปค่ะ พี่พาขอใส่หนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะนี่นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะว้าวใส่เข้าไปแล้วค่ะ <laughs> ต่อไปค่ะ ใส่โฟมโฟมพี่พาขอใส่ห้าปื๊ดนะคะ หนึ่งเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าเอามาสิจะเป็นไม่ล่าสลามอ่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะทุกคนดับกลิ่นน้ำมันพืช นี่วานิลามาแล้วจ้าแม่จ๋า เราขอคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะ เฮ้ยไข่มุกเหมือนชาไข่มุกเลยอ่ะ เหมือนไข่มุกที่เขาเตรียมอ่ะ เฮ้ยเป็นสีอย่างนี้เฉยทุกคน เฮ้ยรสอยู่นะ เอารสอยู่นะ เอาเดี๋ยวเราต้องใส่สีฟ้าไง มาเดี๋ยวเราจะใส่กาวลงไปดูสิว่าเป็นจริงหรือเปล่า ขอใส่กาวห้าช้อนค่ะห้าช้อนโต๊ะ หนึ่ง <laughs> สอง สาม สี่ ห้าเฮ้ยเหมือนมันจะแตกตัวทุกคนเหมือนมันไม่สับตัวเป็นก้อนอะไม่รู้จะพูดว่าไง เดี๋ยวลองดูก่อนนะ แตกไหมอะมันเหมือนมันเข้ากันไหมเหมือนมันไม่ค่อยเข้ากันเลยอะ อ่ะเราไม่รีรอนะคะใส่สีฟ้าสักสามหยดค่ะ หนึ่งสองสามเหมือนขนมถ้วยฟูเลยค่ะ สีสวยมากเลยเป็นสีมิ้นท์ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยดูซิจะจับตัวเป็นก้อนไหม สักหนึ่งฝานะคะคนกันเลยอู้ ได้สลามเนื้อดีมาหนึ่งก้อนทุกคนเฮ้ยจริง ไม่ติดด้วยนะเนี่ยเพราะน้ำมันเยอะ ทาด้านี่ค่ะทุกคนวิภาทิ้งเอาไว้เนาะวางไว้เหมือนอยากให้เขาบวมขึ้นอ่ะอุ้ยไม่ติดมือนะแต่มีความมันมากค่ะมันวาวค่ะมันวาวนี่หุยน่าเล่นมากนุ่มมากจะบอกว่านุ่มมากๆค่ะ อันนี้เราจะต้องเอาเหมือนไข่มุกออกบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นแตงโมสีฟ้าแล้วค่ะทุกคน <laughs> รวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ เพราะว่ามันจะกระจายเต็มบ้านแล้วน้องนมอ่ะชอบเล่นลูกปัดมากนี่ค่ะทุกคนเนื้อนิ่มแล้วก็เนื้อมันมากเลยนะไม่ติดมือเลยค่ะแต่ว่าเล่นเสร็จก็ต้องล้างมือนะมันก็คือน้ำมันดีๆนี่เองเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าถ้าสลามติดมือเอาน้ำมันมาใส่ก็ work เหมือนกัน work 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 นะคะทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมสวยสดเลยนะคะอย่าลืมนะคะยำสลามยำรวมมิตรสลามนะคะพี่พาก็แจกของเหมือนกันนะคะเป็นน้ำยาขวดเล็กนะคะให้ทั้งหมดห้าคนที่พี่พาเลือกมาเลยนะคะก็รอติดตามกันให้ดีๆนะขอเอาฮานะทุกคนอย่าลืมขอเอาฮาค่ะจะใส่นมเปรี้ยวนมสดอะไรก็ได้นะคะสตรอเบอรี่อะไรก็ได้ บลาบลาบลาค่ะใส่ได้หมดเลยนะคะนี่สรุปแล้วคลิปนี้พี่พาทำสำเร็จนะคะถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อุ้ยนุ่มมากนุ่มมากเลยดูสิ อุ้ยยืด อุ้ยยืดมีไข่มุกไหลออกมาด้วยค่ะเจ๊พา สุดยอดไปเลยเดี๋ยวเราจะเอาไข่มุกมาโปะหน้าแล้วก็ทำเป็นคลิปดีกว่าหน้าคลิปไง ปกปกปกเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้มันยุบก่อน <laughs>